สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องไป FC สุขุสุขคนผู้ติดตาม ฮานอย พี่น้องป้องไป ลุงปาวอา หน้าเบาหน้าสาวยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้อง มือแรงว่านนี่ เก่งนี่ฮานอยได้เก็ตรูดพี่น้อง บ่มีแตก ฮานอยหลุดไปสอง บล็อก หลุดไปสองหน่อยคือปกติก็ VIP เขาซีแต่ได้เก็ตพี่น้องเขาซีน้อยได้เก็ต ได้เก็ตหลุดเนาะพี่น้องเก่ง เส้นแลนเส้นหลุดทั้งหลายดีใจนำ เขาซีหลุดแล้วได้เก็ตหลุดซี ซีน้อยได้เก็ตหลุดเก่ง มือวันที่4มื้อนี้วันที่5ก็สิเก่งคือกันล่ะพี่น้องเป็นจังไดก็จังเข้ามาเสียมาแซ่กันเด้อพี่น้องเด้อ เดิน ดีใจนำเดินดีคักๆล่ะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่4พฤศจิกา2568ที่ผ่านมา เบิ่งของเก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังไปเบิ่งอันใหม่สิมาใหม่ สิผ่านมากะ กาศาสตร์ หลุดมาหลายมื้อนี่พี่น้องมาเข้าบัดนี้2เลย กาศาสตร์คู่วิ่งเด่นหาล่อง8เขาทั้ง8ทั้งหาละพี่น้อง แต่บ่กอดข้อกัน อยู่ไผอยู่มัน ได้35กับ86พี่น้องจับ85เป็น86ขึ้นไปแต้มหนึ่งเนาะคู่รูด2ตัวบนล่าง35 86รูด พิเศษ คู่วิ่ง เด่น3ล่อง0เข่า3ละลดพี่น้องเนาะ3มันเดียวเข่า2 2หลุดพี่น้องได้1ได้13กับ43 2หลุดบนล่าง แล้วก็มา สามัคน้อยสามัคคี กระเด็น7ล่อง6เข่าทั้ง6ทั้ง7พี่น้อง ได้75กับ62 3น้อยต่อกันมาเดี๋ยว6หลุด ขันพี่น้องผู้เขามายุดเลยก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่พี่น้อง ขันมันถึงเขามาสุดสูน้อยก็ มีกำไรอยู่เพราะว่า ได้เก็บเด้ มาปกติ หลุดไป แล้วก็มา VIP ก็หลุดไป มาสุดท้าย ท้ายสุด คือ น้อยพัฒนาเด่น0ล่องเก็ตเข่าเก็ตพี่น้อง ได้เก็ต4ได้เก็ต4เอาพี่น้องบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ หาเลยพี่น้องสิเป็นตัวใด มื้อนี้ก็สิแตกบาดนี้ ได้เก็ตหลุดแล้วเด้ แตกเจาะ หลุดนำ ของวันที่5นี่ ฮานอยวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 จับคู่ กาชาดจับคู่ 27 27 01 61 วิ่ง 61 วิ่ง วิ่ง 61 กลม 61 รอง 01 รอง 27 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 6 พิเศษ พิเศษจับคู่ 98 65 65 63 วิ่ง 63 วิ่ง 3วิ่ง กลม63ร่อง65ร่อง98คู่วิ่ง เด่น3ร่อง6น้อยสามัคคี น้อยสามัคคี สามัคคีจับคู่87 81 89วิ่ง 81คม81ร่อง78ร่อง89คู่วิ่งเด่น8ร่อง1เสียงกดใบใหม่พี่น้อง สามัคคีปกติ ปกติ ปกติ เนี่ยย่างผ่านมาอีหยังอีกมึงอย่าบังอย่าบังอย่าบังเขียนเลขให้เพิ่นลูกนอนลงนอนลงหันละ ปกติจับคู่ จับคู่ 6 9 3 9 2 3 วิ่ง 2 3 2 3วิ่ง 2 3กลม 3 9ล่อง 6 9ล่อง กูวิ่งเด่น3ล่อง2 VIP จับคู่ 8 4 5 6 4 5วิ่ง 4 5วิ่ง 4 5วิ่ง 4 5กลม 5 6ล่อง 8 4ล่อง กูวิ่งเด่น4ล่อง5 น้อยพัฒนา จับคู่ 34 4 3 4 5 6 ไปว่างั้น 4 5 5 6 วิ่ง วิ่ง 5 6 5 6 วิ่ง 5 6 กลม 4 5 ร่อง 3 4 ร่อง คู่วิ่ง เด่น 5 ร่อง 6 แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ บ้านนี้ผู้ใดเข้ามาล่ะ เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง ฮานอย มื้อนี้มีแตกพี่น้อง มื้อแลง เขามาเก็ตรูดตัวนี้เดินมาสองมื้อละ ต่อไปก็สิมีแต่เก่งๆ ล่ะพี่น้องเนาะ เก่งสู่มื้อ เก่งสู่รายการ เก่งสู่เทิงลาว เทิงน้อย เทิงไทยพุ้นละ ฮานอยวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 กาชาดจับคู่ 27 01 61 วิ่ง 61 กลม 61 ร่อง 27 ร่อง 01 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 6 พิเศษ 98 65 63 วิ่ง 63 กลม 63 ร่อง 98 ร่อง 65 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 6 น้อยสามัคคี 87 81 89 วิ่ง 81 กลม 81 ร่อง 87 ร่อง 89 วิ่งเด่น 8 ร่อง 1 ปกติ 69 39 23 วิ่ง 23 กลม 23 ร่อง 69 ร่อง 39 วิ่งเด่น 3 ร่อง 2 VIP 84 56 45 วิ่ง 45 กลม 45 ร่อง 84 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 5 น้อยพัฒนาบ่ได้ใส่หน้า เขียนบ่เต็มพี่น้อง หลง อยู่บ่เศร้าเจ้น้อยพัฒนา จับคู่ 34 45 56 วิ่ง 56 กลม 56 ร่อง 34 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 6 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โศกโศกมันมันกันเด้อพี่น้องเด้อมือแรง 4 โมงครึ่ง 5 โมงนี่ละ ให้โศกมันกันสุกูสุขคนเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องสุขูสุขคนครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน FC สุขูสุขคน พอกันวันที่ 6สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี